สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สมศรีอยู่ บ้านที่อุดรนะคะ อยู่ในกระท่อม วันนี้แม่สมศรีหนีสมศรีมาเที่ยวอีกแล้วค่ะ แม่สมศรีมาหาหมอนะคะ พอดีหมอนัดนะคะ แม่สมศรีก็ ที่รู้ๆอะเนาะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็ พยายามสู้ค่ะ เดินไม่ได้ก็หลายปีแล้ว มาปีนี้เดินได้แต่ก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆนะคะ เรื่องการเลี้ยงดูสมศรีค่ะ มีหลายคนถามเข้ามาว่า ทำไมต้องผูกโซ่สมศรี บอกตามตรงนะคะ สมศรีดื้อค่ะ สมศรีจะไปทำร้ายข้าวของคนคนอื่น แล้วมีหลายคนถามเข้ามาว่า ไปได้สมศรีมาจากไหนถึงได้เอามาเลี้ยง เป็นคุณตาค่ะ พ่อของแม่สมศรีนะคะ เป็นคนเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ มีคนตีและทำร้ายเขา เขาเลี้ยงแล้วเขาไม่รัก คุณตาไปเห็นก็เลยขอไถ่ชีวิตเขามาแล้วเอามาเลี้ยงเอาไว้ค่ะ ได้10 กว่าปีแล้วนะคะ พอต่อมาคุณตาเสียชีวิตลง คุณตาเสียชีวิตลงพี่น้องคนไหนก็ ไม่มีใครเข้าใกล้สมศรีได้ สมศรีจะกัดเพราะเขาคิดถึงคุณตา ทีนี้คุณแม่ก็เลยคุยกับคุณยายว่าขอคุณแม่มาเลี้ยงนะคะ คุณยายก็ให้ค่ะ คุณยายบอกว่าเอาไปต้องรักต้องดูแลนะ เพราะคุณตารักมาก โอเคค่ะ คุณแม่ก็รักดูแลอย่างดี แม่ได้เอาสมศรีมาเลี้ยงได้ประมาณ4 ปีแล้วค่ะ เอามาเลี้ยงแม่ก็รักดูแล มาอย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้สมศรีก็ยังอยู่กับแม่นะคะ ก็ จะประมาณนี้อะค่ะ ที่จริงมีคนบอกว่าทำไมไม่เอาไปปล่อย ทำไมไม่เอาไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไม่ได้นะคะ สมศรีเขาติดคนแล้วค่ะ เขาหากินอะไรไม่เป็น แล้วเขาก็ชอบไปรื้อข้าวของคนอื่น ถ้าเอาไปปล่อยคิดว่าคนต้องยิงเขาตายแน่ๆ เพราะเขาดื้อชอบไปเล่น เขาไม่รู้หรอกนะคะว่าอะไรคือของที่หวงและไม่หวง ก็เขาเป็นลิงอะเนาะ แม่ก็เลยต้องผูกโซ่เอาไว้ หรือว่าวันไหนไปสวนยาง แม่ก็จะพาน้องไปแล้วก็ ปล่อยได้แต่ไม่นาน ปล่อยนิดหนึ่งพอเขาเริ่มดื้อเริ่มอะไร พ่อก็จะจับแล้วก็พากลับบ้าน เขาชอบเล่นน้ำค่ะ ทานข้าวทานผลไม้อะไรเหมือนเรานี่แหละค่ะ ตอบคำถามให้หายข้องใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่รับชมจนจบคลิป